ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดครับตอนนี้ทางกองปราบได้ล้างคุกรอไว้แล้วนะครับจบแล้วมึงมีหมายจับ ไม่มีใครก็เอามึงแล้วเนี่ยกันเนี่ยกันกันตามถาวรนะครับต้นสังกัด ประกาศครับ นะยุติสัญญาเลยเพราะโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนที่มึงจบนะ นะชีวิตนี้มึงจบแล้ว ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยเปลี่ยนใหม่ นะครับ โกงผิดที่สิบปีก็สิบปีก็ไม่ได้ออกจากคุกนะนะครับนะเพราะฉะนั้น โกงผิดที่ผิดโกงผิดที่สิบปีก็ไม่ได้ประกัน นะเปลี่ยนใหม่ดีไหมขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยเปลี่ยนโกงผิดที่สิบปีก็ไม่ได้ประกันนอนคุกยาวเถอะมึง จุกรู จุกรูนะครับ เวิร์กพอยต์ประกาศยุติสัญญากันกันตถาวรจากการเป็นพิธีกรและศิลปินในสังกัดจบแล้วมึงมีหมายจับ ไม่มีใครก็เอามึงแล้วเนี่ยกันเนี่ยกันกันตถาวรนะครับต้นสังกัด ประกาศครับ นะยุติสัญญาเลยเพราะโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนที่มึงจบนะ นะชีวิตนี้มึงจบแล้วเออ นะครับ หมดอนาคตครับเวรกรรมมีจริง นะครับหมดอนาคตครับ เออนะครับ อ่า มีอะไรที่น่าสนใจครับ มีนาทีจับบอสแซม ไปโดนที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยโดนจับกันหมดทั่วหน้า นะครับเกมเลยครับ ตรวจเส้นทางเงินด้วยครับเงินไปทางไหนนะครับ อืม จบแล้วครับเรียบร้อยเกม อืม นะพิมพ์ลายนิ้วมือกันที่หมายเลยตอนนี้ โอ้ เกมเรียบร้อยนะ เวรกรรมครับ สรยุทธ์รายงานเวลา สิบแปดจุดสามสี่ น นางสาวพีชยาหรือบอสมินหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับ ถูกควบคุมตัวมาถึงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยเจ้าที่พาเลี่ยงสื่อมวลชนไม่ได้นำตัวเดินผ่านบริเวณจุดที่ตำรวจจัดให้สื่อเก็บภาพมีรายงานว่าเจ้าที่คุมตัวเข้าบริเวณด้านหลังของอาคารขึ้นไปสอบปากคำที่ปคบโดยที่สื่อไม่มีใครพบตัวบอสมิน เอ่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือนจำ นะครับอืมนะครับนี่นะนี่ก็หลายคนก็บอกว่าอย่ามีอภิสิทธิ์นะครับอืมนะ เนี่ย นะครับนะ ก็ทุกคนก็คุกตารางกันเป็นแถวอะนะบานเลยครับ นะโดนจับไปเกือบเกลี้ยงแล้ว ตอนนี้เหลืออีกสามคนครับ นะครับเขาบอกนะอืมโดนกันหมดนะกันก็โดนไปแล้วนะหนึ่งนาทีเขาบอกจับได้แล้วครับ รายงานล่าสุดจับบอสกันได้แล้วกำลังคุมตัวมาสอบสวนตอนนี้เหลืออีกสามคนครับ บอสอูมี่ บอสโอม บอสทอมมี่ จุกรู จุกรูบอส บรรดาบอสอยู่ไหนจ้าตอนนี้ตำรวจล้างห้องขังรอแล้วจ้า บอสอูมี่บอสโอมบอสทอมมี่ นะครับนะตอนนี้ทางกองปราบได้ล้างคุกรอไว้แล้วนะครับเอ่ออีกสามรายนะครับ นี่นะนี่บานเลยเนี่ยบรรดานะครับโอ้โห แม่เยอะจริงๆอ่ะเป็นคดีที่มีผู้ต้องหาแม่งโคตรเยอะเลย เนี่ยตั้งแต่กูเป็นทนายมายังไม่เคยเจอคดีหาในผู้ต้องหามากมายขนาดนี้ นะครับนี่ต้องใช้ทนายเท่าไหร่วะเนี่ยรวยเลยเนี่ยทนายต้องมีเงินจ่ายค่าทนายหรือเปล่าก็โดนยึดทรัพย์หมดแล้ว บอสอูมี่บอสโอมบอสทอมมี่ จุกรูนะบอสทอมมี่ บอสโอมบอสทอมมี่บอสอูมี่นะครับอยู่ที่ไหนจ้า นะครับอ่าตอนนี้เขาล้างคุกรอนะครับอ่านะครับ โอ้โหบานเลยครับเนี่ยแต่ละคนเนี่ย เนี่ยพวกนี้ตัวดีก็เนี่ย เงินทองที่ได้ไปเนี่ย นะ เออเนี่ยบอสสวยก็เรียบร้อยแล้วบอสหมอเอกไอเดียหมอปลอมนะบอสปันนี่นี่ก็ตัวดีเลยเนี่ย บอสจอยบอสออฟ บอสโซดาโค้ดแลบ นะบอสป๊อปบอสวิน บอสโอมจุกรู บอสกันบอสแซม อ่าโค้ดวินเรียบร้อยหมด สบายนะ สบายก็หมดแล้วนะ อืมโชคดีกันละมึงนะแต่ละคนนะคุกยาวอ่ะ เออนะครับ อ่า นะ จุกรูเลยเลยงานนี้นะ นี่บทเรียนนะ นะครับเออ พระเจ้านะ จุดจบแม่งก็บทอนาคตอ่ะ นะเป็นดาราตอนนี้แม่งกลายผู้ต้องหาแล้วเดี๋ยวก็เป็นจำเลย เป็นจำเลยเสร็จก็ไปแล้วนักโทษ นะเออนี่นะครับเวรกรรมของคนละ ตำรวจพาตัวบอสพอมาที่สอบสวนกลางแล้วครับโอ้โหนี่เขาไลฟ์สดกันเลยอ่ะ จุกรูกันเป็นแถวอ่ะ อ่า อืม เออพระเจ้า เออ นะครับทุกวันนี้แชร์ลูกโซ่แม่งเยอะเหลือเกิน นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีความคืบหน้าคดีแชร์ลูกโซ่นะครับว่าเขาดำเนินคดีกันไปถึงไหนแล้วแล้วก็เทวดาที่เขาเผยแพร่อะไรต่างๆนั้นเป็นใครเดี๋ยวพี่เดก็จะช่วยกันเฉลยนะครับ นะครับว่ามีเทวดาจริงไหม หรือเป็นการปั่นกระแสขึ้นมานะครับนะเดี๋ยวพี่เดก็จะพูดนะฮะแล้วก็นายทอทงนะครับที่ทนายตั้ม นะครับพูดถึงคือใครนะครับอ่านะฮะนะครับเดี๋ยวเราจะมาแฉครับ เราไม่ไม่มีตัวย่อนะครับเรามีชื่อเต็มหมด นะครับนะเรามีชื่อเต็มนะฮะ นะครับนะเรามีชื่อเต็มหมดนะครับคลิปเสียงคลิปอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะเผยนะครับว่านายทอทงชื่อเต็มคือใคร เพราะว่าได้มีการพูดคุยกับทนายเดชาแล้วนะครับ นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันนะครับว่าตอนนี้มันก็จะมีปูดเรื่องไปมีเทวดามีอ้างว่ามี <coughs> มีอดีตเจ้าหน้าที่สคบรับเงินรับทองดึงคดีมีอดีต เจ้าที่ ดี เอส ไอ มีอดีตปคบ มีอดีตตำรวจตำรวจทุกหน่วยงานรับเงินรับทองจากกลุ่มของบริษัทแชร์ลูกโซ่มันเป็นเรื่องจริงไหม นะครับก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับใครมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตเนี่ย ก็มาที่สำนักงานเดชาได้เลยนะครับแล้วก็เปิดเผยชื่อจริงนามสกุลจริงไปเลยมีหลักฐานก็เปิดครับ เพราะว่าถ้าเรายังไม่เปิดปุ๊บเนี่ย นะครับแล้วเราไปส่งให้กับเจ้าที่เนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ย มันอาจจะเป็นการชี้เป้า นะครับพอชี้เป้าเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่กับไอ้คนที่ตบทรัพย์หรือว่าคนรับสวยมันอาจจะไปตกลงเคลียร์กันอ่าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเอาเราเอาหลักฐานการทุจริตต่างๆเนี่ยการช่วยเหลือบริษัทแชร์ลูกโซ่เนี่ยเราเอามาเปิดเต็มไปเลย ชื่อนามสกุล นะครับบ้านเลขที่อะไรต่างๆนะครับหลักถงหลักฐานแฉให้ให้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย นะครับทุกช่องทุกสำนักเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่ามันคือใครชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรมีหลักฐานอะไรผมว่าการวิ่งเต้นล้มคดีแชร์ลูกโซ่มันยากแต่ถ้าเกิดว่าเรามีหลักฐานแล้วเราก็เงียบๆไว้ แล้วเราก็ไม่ยอมบอก ทำให้มันเกิดความสงสัยไปอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นการแบบชี้เป้านะนี่ไอ้คนนี้รับเงินไปหมื่นล้านอย่างเงี้ย พอเจ้าหน้าที่มันรู้ปุ๊บเอ้าเสร็จกูละเดี๋ยวกูไปตรวจสอบไอ้คนนี้ กูก็ขอสักอ่าสามพันล้านอย่างเงี้ยมันก็เรื่องเงียบหายไปเพราะเราก็ไม่รู้ว่าหลักฐานมันมีอยู่จริงไหมแล้วมันมัดแน่นขนาดไหน เพราะฉะนั้นสำหรับพี่เดเนี่ยก็ชื่อจริงนามสกุลจริง นะเพราะฉะนั้นใครที่ฟังรายการพี่เดเนี่ยแล้วก็รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องบริษัทแชร์ลูกโซ่ ที่กำลังเป็นข่าวเนี่ยตอนนี้เมื่อวานนี้เขาก็ได้มีการยึดอายัดทรัพย์สินกันไปแล้วโดยอาศัยกฎหมายฟอกเงิน นะครับเพราะว่ามีธุรกรรมน่าสงสัยอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านเนี่ย ก็ได้มีการยึดอายัดทรัพย์สินไว้เป็นการชั่วคราวเก้าสิบวัน พอใกล้ๆจะครบเก้าสิบวันก็อัยการก็ไปยื่นคำร้อง นะครับยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อคุ้มครองต่อไปนะครับนะเนี่ยแล้วก็ไอ้ที่ว่าเสียงใครเนี่ย ใครเป็นคนปล่อยมาเนี่ยก็อยากให้นักร้องต่างๆเนี่ยก็ไปแจ้งความตำรวจดำเนินคดีเห็นได้ข่าวตำรวจตั้งสำนวนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเรียกมาสอบนะครับว่า บุคคลซึ่ง นะบอสพอคุยด้วยเนี่ยก็คือนายสอเสือ นะครับนะแล้วก็หลายคนก็รู้แล้วนะว่าอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ นายสอเสือเนี่ยมีตำแหน่งอยู่ในพรรคพลังประชารัฐท่านโฆษกพลตำรวจโทปิยะอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า นะครับท่านก็ออกมา แถลงข่าวแล้วนะครับว่าบุคคลดังกล่าวอยู่ในพรรคจริง แล้วก็มีตำแหน่งมีอะไรต่างๆแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกพรรค นะครับนะผมก็รู้จักกับท่านพลตำรวจโทปิยะนะจริงๆท่านเป็นคนน่ารักคนดีนะ นะครับและที่สำคัญเป็นคนมีเงินด้วยนะครับ ท่านอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ย นะนะครับก็เป็นคนคนน่ารักผมยังเคยนั่งกินข้าวกับท่านเลยนะครับที่เชียงใหม่ นะก็เป็นคนน่ารักนะมาเป็นโฆษกให้กับพรรคลุงป้อมเนี่ยก็ออกยอมรับนะครับว่านายสอเสือเนี่ย นะทำงานอยู่กับพรรคพลังประชารัฐจริง นะครับนะแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย นะทั้งคุณชัยวุฒิเรื่องอะไรต่างๆก็ยืนยันว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนจะมาเป็นสมาชิกพรรค นะครับและตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์นะครับว่าเป็นเสียงของนายสอเสือหรือไม่นะครับแต่พี่น้องประชาชนรู้หมดแล้วว่านะเป็นเสียงของนายสอเสือแต่นายสอเสือยังไม่ยอมรับอ้างว่าต้องผ่านการพิสูจน์จากพอถออะไรต่างๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นเรื่องการเมืองเนี่ยพยานหลักฐานมันขนาดนี้แล้วเนี่ย นะก็ฝากไปยังลุงป้อมนะครับ นะครับอย่าอย่าอย่าใช้คำพูดว่าไม่รู้ไม่รู้นะครับนะถ้าถามผมนะลุงป้อมควรจะขับออกจากพรรคไป นะครับนายสอเสือได้ออกจากพรรคไปเพราะว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเนื้อหาข้อความใน นะ ในในคลิปวิดีโอมันชัดเจน นะครับข้อความมีการสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องค่าดูแลเดือนละแสน เนื้อหาในคลิปมันชัดมันไม่ต้องตีความนะ นะผมเป็นทนายความมานานนะครับการที่นะข้อความมันชัดแล้วไม่ต้องตีความไม่ต้องตีความว่าคุยอะไรกันนะมันชัดเจน นะครับนะพี่จะดูแลให้เดือนละแสนนะครับ อ่านะ นะครับ นะครับนะครับ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาทนายตั้มก็จะเดินทางไปที่พรรคพลังประชารัฐเพื่อให้ขับนายสอเสือออกจากพรรคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากนะฮะ ฝากไปยังพี่ปีพี่ปิยะนะก็เคารพนับถือก็ดีผมรู้จักพี่ดีโฆษกพรรคนะฮะ ฝากลุงป้อมขับนายสอเสือออกจากพรรคไปเถอะเนี่ยเห็นเขาบอก สิบสามนาฬิกาทนายตั้มก็จะไปแล้ว นะจะไปขับไปร้องให้ขับออกจากพรรคนะ นะคนเราถ้ามันมีปัญหาเรื่องจริยธรรมอะไรขนาดนี้ลุงป้อมปล่อยไปเถอะครับ หาลูกน้องคนใหม่เดี๋ยวผมหาลูกน้องให้ นะครับขับนายสอเสือไปแล้วก็ลุงป้อมก็เอา บอสพอลบอสแซมบอสมินบอสกันไปแทนดีกว่านะครับนะนะ